สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าจากสาว pimudon2uk พี่น้องจ้า มื้อนี้แดดก็ดีดีนะคะทางเมืองอังกฤษ สิพากันขับรถเล่นพี่น้องค่ะ ไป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 ขับรถเล่นนำสาวพิมแต่ว่าอัน คือสิอันให้เบิ่งถนนบ่ได้ดอกผัวฟัง เพลงพี่น้องเอ้ยคือว่าแต่ขับรถเด้ ฟังเพลงไปนำเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นก่อนใด มาเบิ่งดอกกุหลาบสาวพิมพี่น้อง นี่ปีนี้ล่ะออกดกดกนะคะเนาะก่อนอันผัวก็นั่งถ่ายในรถ <laughs> อันนี้ดกของสาวพิมพ์แล้วเด้นี่ดกแล้วเด้นี่พี่น้องค่ะ ดกแล้วหนึ่งดอก สองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอกนะคะพี่น้องค่ะดกแล้วเด้นี่ดกแล้วเด้นี่ มีต้นเดียวมีห้าดอกนี่ถือว่าดกเนาะพี่น้องอันดอกนี้ดอกแรกหมู่กำลังสิ แย้มบานสวยนะคะพี่น้องสงสัยสาวพิมพ์สิได้ชื่นชมนางอีดอกก่อนสิกลับเมืองไทยนะคะพี่น้องคะไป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 ผัวสาวพิมพ์กระทาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ขอบคุณด้วยค่ะไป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 นำกันเนาะค่ะพี่น้องจ้า อันไปเบิ่งกันว่าอัน น้ำมันสิแพงส่ำใด เนาะค่ะเนาะเติมใส่รถสปอร์ตเนาะค่ะเนาะ ผัวสิไปเปิดเติมเต็มถังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นั่นล่ะค่ะไปด้วยกันเลยค่ะไปดูกัน
เติมน้ำมันจ้ะพี่น้องค่ะ <coughs> เบิ่งว่าแพงส่ำใดพี่น้องเอ้ยน้ำมัน สามีเติมจักลิตร มาเติมน้ำมันนะคะ เต็มถังเนี่ยเต็มถัง คิดว่า31ลิตรแล้ว32ลิตร33ลิตรนะจ๊ะ <coughs> ปอด How much was this? It's full tanks like.
Mm.
ฮะ
Well, last time it was over £100.
85ปอนด์ เต็มถัง46 90 46 ลิตร
Not a full tank, it's
<coughs>
still had fuel in.
โอ้ยโพดโพเนาะพี่น้องค่ะ ตายแล้วตายตายตายแล้วตายอีก
<laughs> อากาศดีดีเขาก็เลยขี่รถเลาะเลาะไปเลาะมาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เขาว่ามันหมากบลูเบอร์รี่ <laughs> ที่ไหนใด เขาว่ามันบ่แม่น โอ้ยเรื่องเนี่ย หมากไหมเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเบิ่งเนี่ยพี่น้อง มันหมากอีหยังล่ะ พูดน่ะ งามงาม โจกดกพูดน่ะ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  คือเนาะคือหมากบลูเบอร์รี่เนาะ แต่ว่ามันบ่แม่นดอกพี่น้อง แต่ที่แน่ๆ <laughs> ข้อยสิซีม <laughs> มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย มีแตะหมากใหญ่ๆโอ้ยรถกะหลายพูดนะ พูดนะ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  มึงเนี่ยซุ่มน้ำมันในสุก เออดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย เป้ยมาเบิ่งข่อยซิมบัดนี้มาเบิ่งข่อยซิมบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ข่อยสิซิมเบิ่งพี่น้อง ข่อยบ่เคยซิมข่อยก็สิซิม มึงเอ้ยมันสิเป็นจังได
Bitter.
No, it's not bit like not sour. It's not bitter. Like I don't know.
Well, throw it on your lip first. And throw it away. And throw it away.
มันฝาดพี่น้องมันฝาด มันละฝาดมันบ่มัน เขาบ่รู้คือกันว่ากินได้บ่แต่ว่าข่อยซิมเบิ่งมันบ่หวานมันบ่หยังมันเป็นฝาดอย่างเดียวแหม สงสัยมันยังบ่ได้สุกคักเพราะว่า ทางในมันอยากเขียวอยู่มึงเนี่ยพี่น้อง โอ้ยเนาะ เงือดเจ้าของ <laughs> สิผัวว่าเจือนมึงซิมเป็นตะซีแสดงนะซั่น <laughs> เอาแตะลิ้นมันสะเกิดว่าซั่น บ่ทา บ่ทามันเบียว่าซั่นโอ้ยอิหยังมันสิมาเบื่อ บ่ย้านดอกมันเบื่อเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> เออซิมตัวทีบตัวแดนนี่ข่อยก็ได้โอ้ยเงือด ปานบ่เคยพอแนวกินเด้ข่อย สรุปแล้ว มื้อนี้ ขับรถออกไป ไปเติมน้ำมันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เติมน้ำมันเต็มถังเนาะค่ะเต็มถัง80กว่าเนาะค่ะ80กว่าปอนด์เนาะค่ะ87ปอนด์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ47 48ลิตรเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็นะขับรถ เที่ยว ไปB&Q เนาะค่ะพี่น้องค่ะไปซื้อ สายยาง ให้ย่าเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะพออันน่ะขับรถผ่านต้นไม้สาวพิมพ์ก็เห็นหมากดำเจียกเพียกสาวพิมพ์เลยบอกว่าจอดเอามาซิมเบิ่งปดฝาดมาซั่น <laughs> เดี๋ยวสาวพิมพ์สิให้เบิ่งอัน นั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ให้เบิ่ง สายยาง ยานะ อัน50กว่าปอนด์ ทั้งสายยางทั้งแนว รถต้นไม้ของเพิ่นเนาะค่ะ ผัวว่าอันสิซื้อผัวว่าข้อยสิซื้อแบบนี้ละให้แม่ข่อยว่าซั่น เดี๋ยวเด้อพี่น้องสาวพิมพ์สิให้เบิ่งจ้า เพราะว่าเอออันข่อยบอกแม่ข่อยว่าสิซื้อแบบนี้ซั่นแม่ข่อยว่าอัน จะซื้อมาอันว่าซั่นข่อยว่าซื้อไปโลดข่อยว่าจั่งซี้ พี่น้องจ้า แล้วก็อัน นี้เป็นสาย เพิ่นหดน้ำต้นไม้เนาะค่ะ ยามนั้นก็เว้าให้ลูกว่า อิหยังก็หดลำบาก บัดว่าลูกสิซื้อให้ อย่าซื้อมาจั่งซั้น ฉันบ่เคยใช้ว่าซั่น สาวพิมพ์ก็เลยบอกว่าซื้อไปโลดว่าซั่น ซื้อไปเสียบไว้ สิใช้ก็ใช้ บ่ใช้ก็ตามว่าซั่น เดี๋ยวมันเห็นนั่นว่านั่นไง มันต้องใช้แน่นอน แม่ย่าเจ้า โอ้ แม่เจ้าต้องใช้แน่นอน ซั่นดอกว่า ก็นั่นล่ะพี่น้องค่ะ นี่นะ อันนี้ก็ 25 ปอนด์ อันนี้ก็ 25 ปอนด์นะคะพี่น้อง <laughs> คุ้มให้ผัวซื้อให้ย่า <laughs> ห่วย บ่แม่นเงินเฮาตั๋ว ซื้อโลด ซั่นดอกว่า เฮาแต่งแนวสำบายให้เด้นี่พี่น้องค่ะ เฮาแต่งแนวสำบายให้ เพราะว่าเพิ่นก็ย่างพอโกโซนี่เนาะ อิหยังก็บ่อยากได้ อิหยังก็บ่อยากได้ บัดนี้สาวพิมพ์ก็เลยว่าซื้อไปโลด ซื้อไป ไปเสียบไว้ บ่ใช้ก็ตาม ซั่นดอกว่า ตายไปแล้วบ่ได้เอาไปนำดอกเงิน ซั่นดอกว่า ใช้โลด ซั่นดอกว่า ยามมันใช้ได้ ซั่นดอกว่า <laughs> บอกผัว <laughs> นั่นล่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อที่แวะมาติดตามรับชมเนาะจ้ะพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดมาชมสวนน้อย สวนน้อยที่น่ารักของสาวพิมพ์เนาะค่ะเนาะ สวนน้อยๆเนาะค่ะเนาะ <laughs> ต้นไม้ต้นนี้ ซุมนี้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมาพุ้นเด้พี่น้อง สาวพิมพ์ว่ามันสิมับ แล้วขึ้นมาใหม่แหม เอ้ย ก็ยังว่า ก็ยังว่า ก็ยังไคอยู่ นางขึ้นมาให้เนาะค่ะเนาะ ข่อยปลูกแนวกินบ่ได้ดอกค่ะ ปลูกสิ่งสวยงามนี่ปลูกได้อยู่ สีสวย สาวพิมพ์มักเนาะค่ะ เป็นสีม่วงเนาะค่ะ เป็นสีของสาวพิมพ์เนาะค่ะ สีวันเสาร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อันนั้นก็กำลังออกดอกนะคะพี่น้อง สวนน้อยๆดอกพี่น้องค่ะ <laughs> ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่แวะเวียนมาติดตามรับชมนะคะ เบิ่งกล้วยแดงของสาวพิมพ์นะคะพี่น้องค่ะ อันนี้กล้วยแดงเนาะค่ะ อันนี้เห็นบ่ จำได้บ่ สาวพิมพ์เปลี่ยนกระถางให้กำลังสิงามเนาะค่ะพี่น้องจ้า อันนั้นก็กำลังสิซื่นบานขึ้น ตะกี้เหี่ยวเตะแซะอยู่ โอ้ย จะมันเหี่ยวคือจะคนเจ้าของซั่นดอกว่า ฟ้าวใหญ่ฟ้าวโตเด้ออีหล่าเอ้ย ซั่นดอกว่า ได้บ้านสวยๆปานนี้ ซั่นดอกว่า อันนี้ก็กล้วยด่างสาวพิมพ์นะคะ ให้เบิ่งแล้วก็ให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กันเด้อพี่น้องค่ะ อย่าหนีจากกันเด้อพี่น้องค่ะ จับมือกันไว้แน่นๆ พวกเฮาพู้นแหล้ว <laughs> ขอบคุณอีกเทื่อนะคะ โรคอย่าได้ภัยอย่าพานมารอย่าใกล้เด้อพี่น้อง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมาดปรารถนาเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันกับสาวพิมพ์ในคลิปต่อๆไปนะคะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า